คลิปนี้หนุ่มเมืองกาญก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองเชียงรุ้งนะครับ จังหวัดเชียงรุ้ง เชียงตุง เมืองเชียงตุงนะครับโน่นรัฐฉานเมียนมาโน่นเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่ารัฐฉานไม่รู้เขาขึ้นกับเมียนมาไหมในปัจจุบันเราก็ไม่รู้นะครับ การปกครองของเขา อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ พื้นที่ชนบท ห่างไกลหน่อยนะครับ ก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับ นี่จะเป็นรถบัสประจำทางนะครับ ขนส่งระหว่างตัวเมืองอำเภอเล็กๆไปยังจังหวัดเชียงตุงโน่นนะครับ มีแต่ภูเขา นะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศพื้นที่ที่จะนำไปสู่การท่องเที่ยว ถ้าเกิดว่ารัฐฉานมาอยู่กับประเทศไทยนะครับ โอ้โหจะพัฒนากันไป อย่างน่าดูนะครับ พื้นที่มีแต่สวยๆงามๆเลยนี่เลยครับท่านผู้ชม ถนนหนทางดูภาพมุมสูงนี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ เขียวชอุ่มนะครับ อยากจะไปเที่ยวจังเลย อันนี้เป็น จังหวัดเชียงตุงนะครับท่านผู้ชมครับ จังหวัดเชียงตุงนะครับ ก็มีรถสามล้อเหมือนกับเมืองไทยเหมือนกันนะครับ ขนส่งนะครับ ข้างๆทางก็คงจะเป็นตลาดริมทางนะ นะครับ พื้นที่ชนบทก็บางแห่งก็ยังไม่ได้พัฒนากันเท่าไหร่นะครับ ก็ดูไปนะครับ บรรยากาศจังหวัดเชียงตุงนะครับ พื้นที่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นตลาดริมทางนะครับท่านผู้ชม โอ้เชียงตุงถ้าขึ้นมาเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยโอ้โหคงจะ ประเทศไทยคนไทยคงจะหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวกันน่าดูนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ ตลาดข้างถนนนะครับ ก็ทำได้สวยดีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวเมืองครับท่านผู้ชมเห็นว่าว่าเป็นกาดนะ กาดใหม่ว่าอย่างนี้นะครับ ตัวเมือง กำลังจะพัฒนาขึ้นมาเป็น กาดก็คือตลาดนะนะครับท่านผู้ชมตลาดเทศบาลว่าอย่างนี้นะ ตลาดเทศบาลเมืองเชียงตุง บรรยากาศ เข้าไปในเมืองเชียงตุงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลย เป็นพื้นที่ในเมืองเชียงตุงครับท่านผู้ชมครับ ตลาด อีกมุมหนึ่งของตลาดนะครับ ก็รถมอไซค์รถอะไรก็เหมือนกับบ้านเราสามล้อสามไหลก็เหมือนกับเมืองไทย อันนี้จะเป็นหอนาฬิกาครับ หอนาฬิกาแห่งใหม่ของ อ่าเชียงตุงนะครับ หอนาฬิกาเนี่ยโอ้สวยเหลือเกิน เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆใหม่ๆนะ สวยงามมากๆเลย หอนาฬิกาจังหวัดเชียงตุงหรือเมืองเชียงตุงนั่นนะครับ พี่น้องครับ ล้อมรอบเต็มไปด้วยภูเขานะครับ ท่านผู้ชม เต็มไปด้วยภูเขา ตลาดก็มีเหมือนกับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็มีขายของขายอะไร ตลาด เมืองเชียงตุงนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดใน พื้นที่ชนบทนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวเมืองแล้วนะ ออกมา ข้างนอกแล้วท่านผู้ชม ออกมาข้างนอกตัวเมือง อันนี้จะเป็นหนองอะไรนะ หนองตุงว่าอย่างนี้ เทศบาลเมือง เทศบาลนครเมืองเชียงตุงนะครับ หนองตุง หนองตุง อันนี้จะเป็นในตัวเมืองครับท่านผู้ชมครับ ตัวเมืองเชียงตุงเลยนะครับ อันนี้หนองตุงว่าอย่างนี้นะ เป็นหนองตุง อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลเมืองนคร เทศบาลเมืองเชียงตุงเลยว่าอย่างนี้นะครับ โอ้ ปลูกต้นไม้ต้นอะไรล้อมรอบ หนอง นี่เลยครับท่านผู้ชม เมืองเชียงตุง เมืองเชียงตุงนะ เป็นภาษาอังกฤษเห็นเขียนว่าเชียงตุง เมืองเชียงตุง พื้นภาพจากมุมสูงนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ดู บรรยากาศถ้าใครอยากจะไปเที่ยวเมืองเชียงตุง อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมก็บรรยากาศก็เหมือนกับคงเหมือนกับประเทศไทยนะครับ พอๆกัน นะครับ ทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับ หนาแน่นนะครับ ประชากรเขาก็หนาแน่นเหมือนกับประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ไกลๆหน่อยก็จะเป็นภูเขา แต่ประเทศไทยทางภาคเหนือก็ก็พอๆกับเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ท่านผู้ชมครับ พูดภาษาก็ภาษาเหนือก็ คนเชียงราย ก็มาจาก เชียงตุงก็เยอะนะครับ พี่น้องกันนะครับ ท่าขี้เหล็กยิ่งข้ามมา แม่สายแม่อะไรเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับคนพม่านะ ยามค่ำคืนเมืองเชียงตุงนะครับ สวยงามนะครับ พี่น้องครับ ถ้าวันหนึ่งหนุ่มเมืองกาญจะไปเที่ยวมั่งนะครับ จะได้เอาภาพสวยๆงามๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันมั่งนะครับ อันนี้เป็นตลาดใหม่ว่าอย่างนี้นะ ตลาด กาดใหม่ของเมืองเชียงตุงนะครับ ก็สวยดีนะครับ เป็นตลาด กาดแห่งใหม่ของเชียงตุงว่าอย่างนี้นะครับ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็เปิดใช้งานแล้วล่ะนะครับ ปัจจุบันเขาก็เปิดใช้งานกันแล้วนะครับ กาด ใหม่เมืองเชียงตุงนะครับ หรือตลาดแห่งใหม่ของเมืองเชียงตุงนั่นแหละนะครับ กาดก็คือตลาดนะครับ ทางภาคเหนือก็เรียกกาดนะครับ เชียงใหม่เชียงรายเรียกกาดเท่านั้นนะ ตลาดกาดเลยนะครับ เอาหนองตุงมาดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ หนองตุงเมืองเชียงตุงสวยงามมากๆเลยครับ ชอบจริงๆหนองตุงนี่นะ สวยจริงๆเลย เลยไปไกลๆหน่อยก็จะเป็นภูเขานะครับ ท่านผู้ชมครับ ภูเขาสวยงามมากๆเลย คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเมืองเชียงตุงรัฐฉานไทยใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกครับท่านผู้ชม น้ำตกสวยๆงามๆเลยนะ เมืองเชียงตุง โอ้ น่าเที่ยวนะครับ สำหรับบรรยากาศน้ำตก นี่เลย สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม มุมหนึ่งของเชียงตุง โอ้ สวยจริงๆน้ำตก ก็มีแพมีร้านอาหารในในน้ำด้วยนะครับ สวย อยากจะไปสัมผัสจริงๆอะนะ คงจะสวยงามน่าดู อ้าว รอก่อน รอก่อน ไปเที่ยวแน่นอนนะครับ นี่ สวยเลย สวยงามมากๆเลย ภูเขาเลยออกไปก็สวยนะครับ ก็ ก็น้ำตกก็ไหลออกมาจากภูเขาไกลๆนู้นนะครับ เชียงตุง เชียงรุ้ง รัฐฉาน ท่าขี้เหล็ก นะครับ อยู่ในเขตแวดวงใกล้ๆกับ ประเทศไทยทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับ หอนาฬิกานะครับ สวยงามนะครับ หอนาฬิกาแห่งใหม่ของเชียงตุง สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปดู สถานที่สวยๆงามๆของเมืองเชียงตุงนะครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ